สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับช่องจินนี่โตโยต้านะคะ วันนี้จินจะพามาชมตัวนี้เลยที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็น สี่ ประตูนะคะ เกรด mid นะคะ ซึ่งเราเอามาแปลงหน้าเป็น Gr Sport แบบนี้เลย เป็นตัวท็อปสุดในรุ่น สี่ ประตูนะคะ เดี๋ยวจินจะพาไปชมรายละเอียดนะคะ ว่าคันนี้เปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เดี๋ยวจินจะพามาชมรายละเอียดนะคะ ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Gr Sport นะคะ สีดำเงา พร้อมเอ่อโลโก้ Gr Sport แล้วก็โลโก้ Toyota นะคะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ จินพามาดูด้านข้าง ด้านข้างคันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนซุ้มล้อนะคะ ให้เป็นสีดำเงานะคะ ให้เหมือนชุดแต่ง Gr Sport ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมนะคะ ขอบ สิบแปด มาจากโรงงานเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จินจะพามาชมตรงหูกระจกนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมมือจับสีดำเงานะคะ แบบนี้เลย เหมือน Gr Sport ทุกจุดค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะได้ติดสติกเกอร์เพิ่มเติมด้วยค่ะ สติกเกอร์สีขาวกับแดงนะคะ เป็นสติกเกอร์ของ Gr Sport อ่าต่อไปนะคะในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar เราก็ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เป็นแบบเดียวกับ Gr Sport นะคะ อ่าในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เราก็ทำสีให้ลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ เป็นชุดแต่งเหมือนกับ Gr Sport เลย แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มือจับด้วยที่เปลี่ยนนะคะ เราก็จะมีอ่าสติกเกอร์ Gr Sport ตรงนี้ พร้อมกับสติกเกอร์ลายนี้ด้วยค่ะ ลายของ จี อาร์ นะคะ ค่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะ จินจะขอแจ้งเป็นโปรโมชั่นสำหรับตัวสี่ประตูนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้าแบบนี้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดนะคะ ไม่แปลงหน้าเอาส่วนลดก็ได้ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบงวดนะคะ ลูกค้าดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโปรไหนนะคะ ทักสอบถามจินมาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจินจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 นะคะะถ้าใครสนใจก็ทักหาจินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ